เพราะผมไม่ค่อยได้มาบ้านช้าง ถ้าจะมาก็ไม่ได้มาเล่นครับมาสวนน้ำมะพร้าวเฉย วันนี้วันเดียวที่น่ามาเล่นทั้งวันครับวันนี้ อยู่บ้านไม่มีทำเฮ้ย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  กัดปากกี่ไหมอีส้นเนาะอีส้นเนาะอีส้นเนาะ หักหักซะเนาะหักหักแท้ หักแท้ เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วขาติดเอาแล้ว โอ้ยมึนดี มึนจะหน่อยนึงเนาะ เฮ้ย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 ยังยังน่ะออกมายังน่ะ ฮะ ออกมาให้หนัง เหรียญแน่อืม พี่พี่พี่เฮ้ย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  จับมือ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 นะ จับมือนะจับมือนะ จับมือนะ เฮ้ย เด็ก พาทำเสียงหรอซึ่งเพิ่มพูดป่ะ จำมาผิดเลยนะซึ่งเพิ่มพูดครับ มันเนี่ยมาหานาน จำชื่อบ่ได้เลย เพิ่มพูน อ่ะเพิ่มพูนอย่านะ หายไปนี่หายไปนี่เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย จับมือเลยมือเลย เฮ้ย นี่เฮ้ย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  ดูทางเลย พี่พี่ ไม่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  อู้เต่าฮัก เอาเอ้ย เต่าหยานโอ้มันหนูยากนะหยานมา โอ้ บักเต่าหยานเนาะ เฮ้ย จับมือเนี่ยเออใช้แค่งานเขาเป็นมิตรกันแต่มือนึงเนี่ย โอเคบอลเพื่อนเพื่อน ไม่ได้มาถ่ายช้างมาครับ น่าจะเป็นคลิปแรกของเดือนนี้ถ่ายช้างนี่ ใช่ไหม แม่จิตแมน ดิ่งพลังอยู่แล้วไปเลยไปเลย เยอะเยอะเยอะ เอาพี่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 เฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย พี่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 เสียใจเสียใจอยากเล่นน้ำกันนะ อยากเล่นน้ำนะ นอนแล้วนอนแล้ว เขาคึกนะเขาคึกนะ เป็นไงฮะเป็นไง ไปขั้นดากวะ อยากเล่นน้ำเยอะแต่ปล่อยมากคือแลนส่วนดีนะ ฮัด ชึกเยอะ มาถึงเลย ใส่อะไรบ่ บางกูบ้านฟ้องบ่นี่ บ้านฟ้องครับ ฮักบลชีฮัก ฮักแท้ๆ เห็นหมาเห็นหมาแล้วเพิ่งหู หัวแค่ตั้งครับถ้าเขาจะวิ่งชนอะไรนี่ครับนะเขาจะกลัวๆเขาก็ จะเป็นแบบนี้นะครับผู้ใดเนาะ มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง โอ้โหโอ้โหโอ้โห หมดละเฮ้ยไล่มาแล้วมา เพิ่มพูน เพิ่มพูนเลยมาแล้วมาแล้ว ว้าย ว่าได้กินดอกเพิ่มพูนกันครับผมจะขึ้นไปข้างบนละ เฮ้ย โอ้โหยังมาถึงอีก นะฮะว่าหืมตื่นหน่อย ตื่นหน่อยแต่ว่า แก้ไหมเฮ้ย อย่านะอย่านะ อย่านะอย่านะ จึบจึบจึบชน ปัง มาละมาละขึ้นมาละไล่กันมาละ จับขาผมแล้วนะอย่านะ อย่าดีขานะ ไปแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว เพื่อน มาจับมือจับมือนะ จับมือนะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เอาแล้วเริ่มนอนแล้ว เริ่มเล่นอะไรเขาก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ นอนไปแล้วครับ แต่เพื่อน เอาเพื่อนได้ นี่เป็นมวยเพื่อนเพื่อนได้ โอ้ อาจจะเวียนหัวนะ เพราะว่า ผมพาช้างวิ่งเฮ้ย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 โหแท้เอ้ยโหแท้โหแท้ บูบานสองนั่นเอง เห็นปะ เยอะจับมือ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  จับมือหน่อย เราเป็นลูกฝรั่งไหมเขาจับมือกันดี มาจับมือหน่อยจับมือหน่อย จับมือเลยอ่ะโหดร้ายเกินโหดร้ายพี่เกินนะโอ้ย หืม ปิกาจูจุดินครับจุดินมาสั่น เฮ้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มาจับมือหน่อยจับมือหน่อย แต่ เขากินแล้วผมยังไม่เคยเล่นกับเขาครั้งนะครับนี่ครั้งแรกมา เพิ่มพูน เพราะผมไม่ค่อยได้มาบ้านช้าง ถ้าจะมาก็ไม่ได้มาเล่นครับมาสวนน้ำมะพร้าวเฉย วันนี้วันเดียวที่ได้มาเล่นทั้งวันครับวันนี้ อยู่บ้านไม่มีทำเฮ้ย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  กัดปากกี่ไหมคือส้นเนาะคือส้นเนาะคือส้นเนาะ หักหักซะเนาะหักหักแท้ หักแท้ เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วขาติดเอาแล้ว โอ้ยมึนดี มึนจะหน่อยนึงเนาะ ก็ นี่แหละครับ นี่แหละเนาะคนจน อย่า ไอ้ อย่านะอย่าบังอาจนะ ผมอยากเข้าไปเล่นอยู่นะแต่ผมไม่ ไม่คุ้นชินแม่เขาแล้วก็ลูกเอ้ไม่ค่อย ก็นั่นแหละครับลูกเขาด้วยครับไม่คุ้นชิน แต่ก็ไม่แต่ก็ไม่กล้าเข้าไปครับ เพิ่งเคยเล่นกับเขาครั้งแรกยื้อ เฮ้ย เสียบ คือเราไปสิ ขืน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 อ่ะขืนอ่ะ เอาขืนแล้ว ไอ้ไอ้ เขินชี้เขิน เอ้ยเขินแน่เขินแน่ สมมาหล่อเขินอ่ะ เพื่อนเพื่อนสุดหล่อ เอ้ย เขินสิกูเขินกูเขิน เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เตียงแห้งแท้ ครับเพื่อน เฮ้ยเต่านั่งเล่นกับพี่สิงห์ละ ไกลๆนะ อยากเล่นกับคนนะ ช้างน้อยนี่ นี่เถอะเนาะ มาแล้วมาแล้ว ลงลงไป ยี่ยี่ยี่ ไอ้เชื่ออ๋อครับ ดูเขาเล่นดูเขาเล่น จะไปแล้วนี่จะไปแล้วนี่ กลับบ้านนะไปได้ไหม กลับบ้านนะ ก็คลิปนี้ก็ฝากติดตามกดไลค์กดไลค์ช่องSOMCHAI ELEนะครับ หวังว่าเรามาถ่ายเพิ่มเพื่อให้ดูอีกนะครับเราจะไปติดตามช่องของ น้าหำได้เลย น่าชื่อช่องพายคำครุนหรือเปล่าไม่รู้นะครับ จำไม่ได้บ๊ายบาย เดี๋ยวเราจะมาถ่ายใหม่นะจ๊ะ มาดีสิจ้ามาอีกเด้อเย้